โลกไม่หยุดนิ่ง เราจึงต้องเรียนรู้ เรามาเรียนรู้ด้วยกันนะคะ ขอต้อนรับสู่ GirlOne Podcast ค่ะ
ชีวิตคู่กับการลงทุน จริงหรือเปล่าคะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ GirlOne Podcast วันนี้จะมาพูดในหัวข้อลงทุนอนุพันธ์ค่ะ ยังไม่เคยลงทุนเหมือนกันนะคะ แต่ก็เรามาฟังบทความของเขากันนะคะว่าน่าสนใจในการลงทุนหรือเปล่า สิ่งที่ต้องดูก่อนที่จะซื้อขายอนุพันธ์กันนะคะ สำหรับนักลงทุนหน้าใหม่ อาจจะยังคงสับสนเกี่ยวกับการลงทุนอนุพันธ์นะคะ ว่ามันเป็นการลงทุนลักษณะแบบใด มีข้อดีข้อเสียอย่างไรบ้าง ในบทความนี้ก็จะพาเราไปทำความรู้จักกับอนุพันธ์ พร้อมกับทิศการลงทุนในเครื่องมือดังกล่าวด้วยนะคะ สำหรับการลงทุนในอนุพันธ์นั้น ก็เปรียบได้กับว่า เป็นการลงทุนล่วงหน้าค่ะ โดยคาดเดาว่าผลตอบแทนในระยะข้างหน้าของหุ้นบริษัทที่เราลงทุน จะเป็นบวกหรือเป็นลบ ผ่านตลาดสัญญาซื้อขายล่วงหน้า เราเรียกสิ่งนี้ว่า เราเรียกตลาดนี้ว่า ที เอฟ อี เอ็กซ์ ที เอฟ อี เอ็กซ์ หรือชื่อเต็มก็คือ Thailand Future Exchange การลงทุนอนุพันธ์หลักๆก็จะมีด้วยกันทั้งหมด สอง ประเภทอย่างนี้นะคะ ประเภทที่หนึ่ง Future ประเภทที่สอง Option Future คือสัญญาซื้อขายล่วงหน้าค่ะ ในขณะที่ Option ก็คือสิทธิสัญญาสิทธิ เรามาดูตัวแรกก่อนนะคะ Future หรือสัญญาซื้อขายล่วงหน้า แปลให้เข้าใจง่ายๆก็คือ สัญญาที่ผู้ซื้อกับผู้ขายตกลงจะซื้อขายสินค้า โดยกำหนดราคาตั้งแต่วันนี้ แต่ส่งมอบและชำระเงินในอนาคต ผู้ซื้อและผู้ขาย ไม่จำเป็นต้องถือสัญญาไว้จนครบกำหนดนะคะ แต่อาจจะซื้อขายเปลี่ยนมือกันได้ โดยผ่าน ที เอฟ อี เอ็กซ์ ซึ่งเมื่อถึงเวลาที่กำหนด ผู้ซื้อและผู้ขายก็มีหน้าที่ต้องซื้อหรือขายตามที่ได้ตกลงกันไว้ค่ะ การสร้างสถานะสัญญาฟิวเจอร์สามารถทำได้ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ จะขายก่อนหรือซื้อก่อนก็ได้ โดยฝั่งผู้ซื้อสัญญา เราเรียกว่ามีสถานะซื้อ หรือ long position ในฝั่งตรงข้ามนะคะ ฝั่งผู้ขายเราก็เรียกว่ามีสถานะขายหรือ short position เรามาดูประเภทที่สองนะคะ option หรือสัญญาสิทธิ เป็นสัญญาที่ผู้ซื้อได้รับสิทธิซื้อ หรือสิทธิขาย สินทรัพย์อ้างอิงตามราคา จำนวน และระยะเวลาที่ระบุไว้จากผู้ขายนะคะ โดยผู้ซื้อต้องจ่ายค่าพรีเมียม และสามารถเลือกที่จะใช้สิทธิ หรือไม่ใช้ก็ได้นะคะ แต่ผู้ขายมีหน้าที่ต้องปฏิบัติตามสัญญา หากผู้ซื้อขอใช้สิทธิ เพราะว่าออปชันสามารถแบ่งตามลักษณะของการใช้สิทธิได้เป็นสองรูปแบบค่ะ คือ Call Option และ Put Option Call Option จะเป็นสิทธิในการซื้อ ส่วน Put Option จะเป็นสิทธิในการขายนะคะ สำหรับเสน่ห์ของการซื้อขายอนุพันธ์ ก็คือผลตอบแทนและความเสี่ยง มันก็จะขึ้นอยู่กับการบริหาร leverage หรือจำนวนเท่า หรือจะเรียกว่าเปอร์เซ็นต์ก็ได้นะคะ ของมูลค่าสินทรัพย์ที่ลงทุนเทียบกับเงินที่ใช้ลงทุนจริงๆ ยิ่ง leverage สูงเท่าไหร่ ความเสี่ยงก็จะสูงมากขึ้นเท่านั้นค่ะ แถมการลงทุนยังใช้เงินน้อยกว่าการลงทุนในหุ้นอีกด้วยนะคะ ฟังดูแล้วอาจจะยังงงๆ มาดูตัวอย่างประกอบให้เห็นภาพให้ชัดเจนขึ้นนะคะ สมมุติเราต้องการลงทุนในหุ้น A จำนวน หนึ่งพัน หุ้น ด้วยราคา หนึ่งร้อย บาทต่อหุ้น เท่ากับว่าเราต้องใช้เงินลงทุน หนึ่งแสน บาท ในทางกลับกันนะคะ ถ้าเราเปลี่ยนเป็นลงทุนใน A Future แทน สักจำนวน สิบ สัญญา หนึ่ง สัญญามี หนึ่งพัน หุ้นนะคะ เท่ากับว่าเราจะได้มา หนึ่งหมื่น หุ้น ซึ่งใช้เงินลงทุน หนึ่งแสน บาทเท่ากันด้วยนะคะ ซึ่งจากจำนวนหุ้นที่ได้มากกว่าถึง สิบ เท่า ด้วยเม็ดเงินลงทุนเท่ากัน ทำให้ฟิวเจอร์ยิ่งได้รับความสนใจมากขึ้น เพราะหากเราคาดการตลาดได้อย่างถูกต้อง การลงทุนในฟิวเจอร์จะให้ผลตอบแทนได้ถึง สิบ เท่าเลยทีเดียวนะคะ และในทางกลับกันค่ะ ถ้าหากเราคาดเดาผิดแล้วก็ นั่นหมายถึงการขาดทุนก็จะสูงถึง สิบ เท่าด้วยเช่นกันนะคะ ตอนนี้เมื่อเรารู้กลไกการทำงานของอนุพันธ์คร่าวๆแล้วนะคะ เรามาดูว่าถ้าเราอยากลงทุนในอนุพันธ์เราควรต้องดูอะไรเป็นหลักบ้าง เริ่มจาก เราต้องรู้ชื่อย่อหลักทรัพย์ของอนุพันธ์เพื่อเข้าใจความหมายของอนุพันธ์ก่อนลงทุนด้วยนะคะ โดยชื่อย่อของอนุพันธ์จะประกอบไปด้วย ชื่อย่อสินค้าอ้างอิง ตามด้วยเดือนที่สัญญาครบกำหนดอายุ ตามด้วยปีที่สัญญาครบกำหนดอายุ และส่วนเพิ่มเติม ซึ่งอาจจะมีหรือไม่ก็ได้นะคะ เช่น เอส ห้าสิบ แซด สองสอง หมายถึง คำว่า เซต ห้าสิบ แซด สองสอง ก็จะหมายถึง เซต ห้าสิบ Index Future ที่จะครบกำหนดอายุในเดือนธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั่นเองค่ะ เมื่อทุกคนอ่านความหมายของชื่อย่ออนุพันธ์เป็นแล้ว ทีนี้มาดู ห้า สิ่ง สำคัญนะคะ ที่พวกเราควรจะรู้ก่อนจะตัดสินใจเข้าลงทุนอนุพันธ์ ซึ่งจะประกอบด้วยดังนี้นะคะ หนึ่ง ขนาดของสัญญา สอง วิธีการส่งมอบ สาม วันสุดท้ายของการซื้อขาย สี่ ค่าธรรมเนียมในการซื้อขาย และ ห้า ช่วงการเปลี่ยนแปลงของราคาสูงสุดในแต่ละวัน ข้อที่หนึ่งนะคะ ขนาดของสัญญาหรือตัวคูณดัชนี เป็นข้อมูลที่บอกให้เรารู้ว่า เรากำลังลงทุนในสินทรัพย์อ้างอิงที่มีขนาดเท่าใด หากราคาของสินค้าอ้างอิงมีการเปลี่ยนแปลง มูลค่าของสัญญาที่เราลงทุนก็จะเปลี่ยนแปลงไปมากน้อยแค่ไหน สอง วิธีการส่งมอบหรือการชำระราคา เมื่อครบกำหนดสัญญาแล้ว จะมีวิธีการส่งมอบสินค้าจริงๆ หรือชำระเป็นเงินสด ข้อมูลนี้จะช่วยให้นักลงทุนอย่างเราสามารถบริหารจัดการได้อย่างถูกต้อง สาม วันสุดท้ายของการซื้อขาย มีหลายคนมากที่เข้าใจผิดว่าตนเองสามารถซื้อขายอนุพันธ์ได้จนถึงวันทำการสุดท้ายของอายุสัญญา แต่ความเป็นจริงแล้ว อนุพันธ์จะมีการกำหนดวันสุดท้ายของการซื้อขายไว้ เช่น วันทำการก่อนวันทำการสุดท้ายของเดือนที่สัญญาสิ้นสุดอายุ โดยจะสิ้นสุดการซื้อขายในเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที เหล่านี้เป็นต้นนะคะ ข้อที่สี่ ค่าธรรมเนียมในการซื้อขาย สินค้าแต่ละตัวใน ที เฟก จะมีการกำหนดค่าธรรมเนียมการซื้อขายไว้ไม่เท่ากันนะคะ ซึ่งต่างจากหุ้นที่คิดค่าธรรมเนียมเท่ากันทุกตัว ดังนั้นเราจึงจำเป็นต้องดูข้อมูลในส่วนนี้ก่อนตัดสินใจลงทุนด้วย เพื่อรักษาสิทธิประโยชน์ของตนเองไว้นะคะ ข้อห้า ช่วงการเปลี่ยนแปลงของราคาสูงสุดในแต่ละวัน หุ้นทุกตัวที่ซื้อขายผ่านระบบของตลาดหลักทรัพย์ จะมีช่วงการเปลี่ยนแปลงของราคาสูงสุดในแต่ละวันกำหนดเอาไว้เท่ากันค่ะ ขณะที่สินค้าใน ที เฟก จะมีการกำหนดที่แตกต่างกันออกไปนะคะ ขึ้นอยู่กับว่าตัวสินค้านั้นๆ เป็นข้อมูลสำคัญอีกจุดหนึ่งนะคะ ที่เราควรจะรู้ก่อนเข้าไปลงทุนนะคะ นั่นก็คือ ห้า สิ่งสำคัญสำหรับการเข้าใจชื่อย่ออนุพันธ์นะคะ ก่อนเราจะลงทุนอนุพันธ์ใดๆก็ตาม เราต้องเข้าใจมันก่อนใน ห้า เรื่องนี้นะคะ นั่นก็คือเรื่องราวแบบย่อๆ เกี่ยวกับการลงทุนอนุพันธ์เบื้องต้นค่ะ อาจจะฟังแล้วงงบ้างเข้าใจบ้าง ลองศึกษาเพิ่มเติมนะคะ ถ้าเราเข้าใจที่จะหรือมีความสนใจในการลงทุนด้านนี้อย่างลึกซึ้ง ก็ต้องทำความเข้าใจให้มากกว่านี้นะคะ ขอบคุณที่รับฟัง GirlOne Podcast แล้วพบกันในโสดถัดไป สวัสดีค่ะ
ติดตาม GirlOne Podcast ได้ที่ Facebook YouTube Anchor Podcast